ทุกคนอาจจะสงสัยว่าหมอผิวหนังวันๆทำอะไรกันบ้างนะครับ
เข้ามาก็คือตกใจเพราะว่าผื่นก็ว่ายากแล้วชื่อโรคยากกว่า
อืม อืม เลยแต่ละคนเรียนนานคนนี้ด้วยคนนี้ก็เรียนนานเหมือนกัน
เรียนนานไม่จบสักที <laughs> กว่าจะเรียนหมดเนี่ยก็สามปีนี่ก็แทบจะไม่พอ
ต้องบอกก่อนว่าเราปูพื้นฐานตั้งแต่ระดับโมเลกุลหรือว่า
อืม
ครับ
ยีนไปจนถึงระดับของตัวโรคคิดว่าความรู้ก้าวกระโดดมากๆ
ใช่ไหมเออ
ใช่เหมือนกลืนหนังสือ
ใช่
ใช่ไหม
ไปทั้งสองเล่มที่เราเรียนกัน
แบบจัดเต็มมาก
ครับ
แล้วก็ได้ได้ฝึกนี่ด้วยอัลตราซาวด์ด้วย
นะเออได้อืม อา
อ่าใช่เดี๋ยวนี้กำลัง
เออ
ใช่ขายของอีกแล้วขายของอีกแล้ว
มากำลังมา
วันนี้พบกับ Derma Digest by Ramadermatology นะครับ ผมอาจารย์นายแพทย์ณัฐชาติจุไรรัตนาภรณ์นะครับ รับบทเป็นพิธีกรในวันนี้นะครับ วันนี้จะเป็นตอนกว่าจะเป็นหมอผิวหนัง part สองนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องว่าหนทางชีวิตถ้าได้รับเลือกมาเรียนผิวหนังแล้วนะครับ มันเรียนเป็นยังไงบ้าง มันยากลำบากไหมนะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าหมอผิวหนังวันๆทำอะไรกันบ้างนะครับ อ่าวันนี้เราได้ guest speaker นะครับ เป็นอาจารย์ทั้งสองท่านเลยนะครับ ท่านแรกนะครับคืออาจารย์สิทธานะครับ ก็จะมาเล่านะครับเกี่ยวกับว่าตอนช่วงอ่าเป็น resident เนี่ยชีวิตเป็นยังไงบ้าง อีกท่านคืออาจารย์ธัญธรนะครับ ก็เดี๋ยวให้ทั้งสองท่านแนะนำตัวนะครับว่าว่ามาจากที่ไหนกันนะครับอ่ะอาจารย์กล้าเริ่มก่อนเลย
ครับผมผมนายแพทย์สิทธาศรีปรัชญานันท์นะครับก็เพิ่งจบ Resident Skin ไปเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วนะครับก็ตอนนี้กลับไปใช้ทุนอยู่นะครับที่ ซี ไอ เอส เอ็ม หรือว่าวิทยาลัยแพทย์นานาชาติจุฬาภรณ์ของธรรมศาสตร์นะครับ
โอเค
ครับสวัสดีครับผมนายแพทย์ธัญธร นุชนาถนนท์นะครับตอนนี้เป็นอายุรแพทย์ผิวหนังนะครับประจำโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์แล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษนะครับสำนักวิชาแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงกับสาขาวิชาตจวิทยานะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
อ่าโปรไฟล์แน่นทั้งคู่เลยนะครับอ่าทีเนี้ยก็คือโอ้โหทั้งสองคนเนี่ยต้องบอกว่าเราก็เรียกได้ว่า
อืม
หมายถึงว่าอยู่ในคร่ำวอดอยู่ในวงการมาพอสมควรแล้วนะคือหมายถึงว่าเรียนกันมาเยอะมากเลยแต่ละคนเรียนนานคนนี้ด้วยคนนี้ก็เรียนนานเหมือนกัน
เรียนนานไม่จบสักที <laughs> ครับ
ทีเนี้ยขอถามของก้าก่อนของก้าเนี่ยคือแบบเรียกได้ว่าแน่นมากเพราะว่าจบ
อืม
med มาก่อนแล้วด้วย
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวลองเล่าชีวิตตัวเองสิว่าผ่านอะไรมาบ้างอ่ากว่าจะมาเป็นหมอผิวหนังอืม
อ๋อก็กว่าจะเป็นหมอผิวหนังวันนี้นะครับก็ก่อนอื่นก็เริ่มจากนสพก่อนเนาะก็เรียนที่เมืองนอกหกปีนะครับแล้วก็กลับมาเป็น
อืม อืม โอเค
intern ที่กรุงอ่าที่ประเทศไทยนะครับ
อือฮึ
พอ intern เสร็จก็ได้มาเป็น resident ที่ internal medicine ก่อนสามปี
อ๋อ โอเค
ที่รามาเหมือนกันนะครับแล้วพอจบ
อืม
internal medicine หรือว่าอายุรแพทย์แล้วเนี่ยก็ได้มาเรียนต่อที่สาขาเฉพาะทางของผิวหนังอีกสามปี
อืม อ๋อ
นะครับ
โอเคก็คือพอจบ med มาแล้วก็เท่ากับว่าตอน Resident หนึ่งที่คือ skin เราเรียนสี่ปีถูกไหมครับปีแรกต้องวน Medicine ของอาจารย์ก้าเนี่ยก็คือจบ med มาแล้วเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าตอน ตอน dent หนึ่งของ skin เนี่ยก็คือข้ามไปเลย
ใช่ ใช่ครับก็จะมีอยู่สองทางหลักๆก็คือสมมติว่าจะต่อจากที่เป็น
ใช่ไหมฮะอ่า อ่า
intern มาเลยหรือว่าแพทย์ใช้ทุนมาเลยครับก็คือใช้ทุนสามปีก่อน
อืม อืม โอเค
แล้วค่อยมาเป็น resident ของ skin อีกสี่ปี
อืม
โดยที่ปีแรกก็จะวนอายุรแพทย์ก่อนหรือว่า internal medicine ก่อนปีหนึ่งแล้วค่อยเข้าหน่วยอีกสามปี
โอเค อืม
หรือว่าอีกทางหนึ่งคือถ้าคนสนใจถ้าอยากเรียนเป็นอายุรแพทย์ก่อนนะครับก็คือเป็น
อืม
intern สามปีเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นอายุรแพทย์ก่อนสามปี
โอเค
แล้วก็ระหว่างที่รอเพื่อนเรียน internal medicine ปีแรกเนี่ยของเราก็กลับไปใช้ทุนหรือว่าไปกลับไปทำงานเป็นอายุรแพทย์ก่อนหนึ่งปี
อ๋อ แล้วก็ค่อยมาเรียน
แล้วค่อยกลับมาเข้าหน่วยอีกสามปี
อ่าก็คือเท่ากับว่าเข้ากับเข้าเข้ากับเพื่อนตอน
ครับ
Resident สอง สาม สี่แล้วก็จบถูกไหมครับ
ใช่ถูกต้องครับผมถูกต้องครับ
แต่ของของไตเติ้ลนี่คือเป็นไม่เหมือนกันเพราะว่าไตเติ้ลไม่ได้จบ med มาก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ของเติ้ลก็จะเป็น track ปกติครับก็คือใช้ทุนหรือว่ามีใบประกอบโรคศิลป์เนี่ยครบอายุเกินสามปีแล้วก็ค่อยมาสมัครโดยที่ปีหนึ่งเนี่ยเราก็จะไปวนนะอายุรศาสตร์นะครับในลักษณะของ
อืม อ่า อืม
dent หนึ่งแล้วก็ dent สอง
โอเค
dent สาม dent สี่เนี่ยก็ค่อยเข้าสาขาของแต่ละหน่วยไปครับ
อ่า แต่ของไตเติ้ลก็คือเป็นมีต้นสังกัดมาใช่ไหมครับโอเค
ใช่มีต้นสังกัดมาครับผม
อ่าแล้วก็ของของอาจารย์ก้าก็มีต้นสังกัดเหมือนกันอ่า
ถูกต้องครับมีต้นสังกัดมาเหมือนกัน
อ่าเห็นไหมครับว่าการการที่มาเรียนต่อเนี่ยถ้าเรามีต้นสังกัดมาเนี่ยก็จะมีภาษีค่อนข้างดีนะครับแล้วก็อ่าก็จะก็จะหมายถึงว่ามีก็จะมีโอกาสที่ค่อนข้างดีขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีก็อย่าเพิ่งท้อใจอย่างที่เราพูดไปก่อนในคลิปก่อนหน้านี้แล้วว่าก็จะมี track ที่เป็น Research Fellow ที่คุณหมอสามารถมา apply ได้เช่นเดียวกันนะครับทีนี้เรามาคุยเจาะลึกกันดีกว่าว่าตอนช่วงระหว่าง residency training ของ skin นะเอาเอาตั้งแต่เข้า dent สองเลยเป็นไงบ้างชีวิตเป็นไงช็อกไหม
ช็อกช็อกในแง่ของการพวกโรคละกันโรคโรคผิวหนังซึ่ง
<laughs> ช็อกไหม เออ อ่า อืม
อย่างของผมเนี่ยก็ไม่เคย แบบเป็นหมอผิวหนังมาก่อนเนาะตอนที่วนอายุรศาสตร์ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบโรคระบบอื่นๆที่เราเจอกันบ่อยๆเวลาเจอเคส
อืม อืม
skin ก็ consult skin เลยถูกต้องไหมครับ
อืม โอเค
พอ
Consult rash skin rash
skin rash
<laughs> โอเค
consult for your
อ่าแต่
treatment line อะไรอย่างนี้
พอมาเรียนเราเราเรียน skin rash อย่างเดียวไม่ได้แล้ว
ใช่ครับ
ไม่
นะ
คือพอเป็น med ปุ๊บเพื่อ
ได้เลย
อ่า
skin ปุ๊บคือตกใจแล้วก็ consult เลยถูกไหมครับแต่ว่าพอเป็นหมอผิวหนังปุ๊บเนี่ยเราก็รู้สึกว่าโอ้โหจริงๆแล้วในผิวหนังเนี่ยมันมีโรคเยอะมากๆเลยนะครับซึ่ง
อ่า อืม มันเยอะมากอืม
กว่าจะเรียนหมดเนี่ยก็สามปีนี่ก็แทบจะไม่พอนะครับ
อืมใช่เหมือนกันไหมเข้ามาเราช็อกปะ
เหมือนกันเข้ามาก็คือตกใจเพราะว่า
อืม อืม
ผื่นก็ว่ายากแล้วชื่อโรคยากกว่าชื่อโรคเนี่ยคิดว่า skin เป็นหนึ่งในสาขาวิชาที่ชื่อโรคยาวที่สุดนะยาวมาก
อ่ะในขอหนึ่งโรคที่ยาวๆเอา
ๆเอายาวเหรอเอาละ
โอ้ย
Necrobiosis lipoidica diabeticorum
อ่า เอายาวเนอะ
เขียนก็ เขียนไว้เป็นแล้ว
ยากมาก
เออ
เนี่ยป่านนี้
ใช่เหมือนท่องคาถานะครับไล่คาถาเวทมนต์
<laughs> ใช่
เป็นแบบแฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์เออใช่
ใช่ครับ
ในแง่ของแบบการการเรียนอะคือหมายถึงว่าเราเราทำอะไรอะหมายถึงว่าเราตรวจ
ครับ
โอ พี ดี เป็นหลักหรือเรามีต้องไปราวคนไข้ด้วยหรือไงอ่า
อืม โอเคอย่างของผมก็ train ที่รามาก็เป็นประสบการณ์จากรามาแล้วกันเนาะก็คือ
อืม อืม อืมอืมอืม
หลักๆของผิวหนังเราจะเป็นผู้ป่วยนอกเป็นหลักนะครับก็คือเราจะอยู่ โอ พี ดี
อืม
จันทร์ถึงศุกร์เลยช่วงครึ่งเช้าแล้วก็ครึ่งบ่ายถ้ามีพวกอ่าคลินิกพิเศษอย่างเช่นคลินิกโรคเล็บคลินิกสะเก็ดเงินคลินิกโรคผมนี้เราก็จะอยู่ช่วงบ่ายใช่ไหมครับแล้วก็จะมี
โอเค อืม อืม
rotation ที่เราต้องไปวนวอร์ดก็คือเป็นผู้ป่วยในด้วยดูโรคต่างๆที่ทางแผนกอื่น consult เรามาหรือว่าเป็นโรคของผิวหนังที่จะต้องนอนโรงพยาบาลอย่างเช่นพวกโรคตุ่มน้ำพองที่เป็นเยอะๆอย่างนี้ใช่ไหมครับหรือว่าโรคแพ้ยาผื่นแพ้ยาใช่ไหมครับก็เจอได้บ่อยที่เราจะรับ
อืม อา
consult ในวอร์ดนะครับอืม
อืม เหมือนกันไหม
เหมือนกันครับผมใช่เหมือนกันครับ
ก็จะคล้ายๆกันไหม อาแต่ว่าต้องบอกว่าอันเนี้ยเนื่องจากว่าจบกันมาจากคนละสถาบันแต่ละสถาบันก็อาจจะมีการจัดโปรแกรมการ train ที่ไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าทุกคนเนี่ยที่ได้มาเรียน Resident Skin เนี่ยก็จะได้ประสบการณ์นะครับแน่นเลยนะครับทั้งในแง่ของการตรวจ
ใช่
โอ พี ดีไอ
อืม
พี ดี หรือแม้กระทั่ง Special Clinic
ถูกต้องครับ
นะครับซึ่งแต่ละโรงเรียนแพทย์เนี่ยก็จะมี Special Clinic ที่หลากหลายไม่เหมือนกันนะครับคุณหมออาจจะลองศึกษาข้อมูลได้ว่าแต่ละที่เนี่ยมี Special ด้านไหนบ้างแล้วที่เราเราจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ ทีนี้ในแง่ของการทำ activity บ้างอ่าการเรียนการเรียน skin น่ะนอกจากตรวจคนไข้แล้วเราต้องทำ activity อะไรบ้างอืม
โอ้ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับก็อย่างเช่นอ่าการอ่าน
อืม
journal ใช่ไหมครับเพื่อเป็นการอัปเดตความรู้ต่างๆใช่ไหมครับการมี
อืม
book club คือการอ่านบทต่างๆหนังสือแล้วก็มาแชร์ความรู้กัน
อืม
การมีทำ interesting case ก็คือเอาเคสที่น่าสนใจที่เราเจอจากในวอร์ดหรือว่าเจอจากทางอ่าผู้ป่วยนอกใช่ไหมครับเอามาแชร์กับเพื่อนๆอาจารย์ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีพวก
อืม อืม
grand round ก็คือการที่มีเคสที่น่าสนใจหรือว่าเคสที่ยากนะครับเอามาคุยกันในหน่วยเราก็จะได้อัปเดตความรู้แล้วก็เอามาแชร์ความรู้กัน
อืม
สุดท้ายที่ผมว่าน่าสนใจสุดคือ ซี พี ซี หรือว่า Clinical Pathology Conference
อืม อืม
คือการที่มีเคสสวยๆ เคสยากๆ หรือว่าเคสที่ต้องผ่าตัดเอาชิ้นเนื้อไปตรวจดู
อืม
แล้วก็มา discuss กันเป็นการเรียนรู้กันไป
อาก็ดูเป็นมีกิจกรรมที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับตอบโจทย์กับผู้เรียนเนาะได้ความรู้ที่แบบจัดเต็มมากๆเลยของไตเติ้ลเหมือนกันไหม
นะครับ ใช่เลยครับ
คล้ายๆกันครับ
เออ
แต่ว่าเสริมเพิ่มนิดนึงก็พอดีว่าแต่ละสถาบันเนี่ยเขาก็จะมีความโดดเด่นของเคสที่ไม่เหมือนกันเนาะ
อืม
ใช่
ทางสมาคมผิวหนังของเราก็จัดเรียกว่า Inter Hospital ก็คือเอาเคสที่น่าสนใจของของทุกสถาบันที่มีการ
อา อืม
training resident เนาะ
อืม
มาจัดประชุมแล้วก็เวียนเจ้าภาพตามสถาบันไปเรื่อยๆเนาะทำให้ทุกๆสถาบันเนี่ยได้รับเคสที่น่าสนใจได้เรียนรู้เคสที่น่าสนใจแบบเท่าๆกัน
อืม อาโอเคก็ก็คือคุณถ้าคุณหมอมาเรียน Resident เนี่ยก็จะได้เห็นเคสที่ค่อนข้างเยอะไม่ใช่แค่ต่อสถาบันตัวเองเป็นที่อื่นๆด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่าทีนี้อ่าแล้วกว่าจะมาจบไปจนถึง Dent สาม Dent สี่อะมันต้องสอบด้วยถูกไหม
อืม ถูกต้องครับ
มันเป็นไงมันเครียดไหมอะมันเครียดไหมอะ
<laughs> ให้ให้ไตเติ้ลก่อนแล้วกัน
เออ
อันนี้อันนี้อันนี้จบมานานแล้ว แต่ว่าตอนนั้นเป็นปีแรก
<laughs> อืม
ๆ เลยที่
เออ
ที่เขาให้ Resident ปีที่สามนะครับ สามารถสอบข้อสอบข้อ choice ก็คือเรียกว่า
อา
เอ็ม ซี คิว เนาะ
อ๋อ
ก็ข้อสอบ เอ็ม ซี คิว เนี่ยเป็นข้อสอบที่ ยากมาก
Confirm
<laughs> ยากแบบ
ยากมาก
ยากมาก เพราะว่าเราเราเรียนรู้นะต้องบอกก่อนว่าเราปูพื้นฐานตั้งแต่ระดับโมเลกุลหรือว่า
อืม
<laughs> ครับ
ยีนไปจนถึงระดับของตัวโรคนะครับแล้วก็มีสอบหลายมิติไม่ว่าจะเป็นในแง่ของด้านวิจัย ด้านตัวโรคต่างๆนะครับรวมทั้งในแง่ของจริยธรรมด้วย
เออ อืม
นะครับก็เป็นข้อสอบที่ค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็ต้องใช้เวลาในการเตรียมตัวที่ค่อนข้างเยอะอืม
เออ
ใช่ครับ
อืมเป็นไงบ้าง
ก็เห็นด้วยครับก็คือหลังจากที่จบอายุรศาสตร์กับอ่าของ
อืม
skin เนี่ยรู้สึกว่าข้อสอบ เอ็ม ซี คิว ของ skin นี่เป็นอะไรที่สุดในชีวิตแล้วนะครับเตรียมตัวสัก สี่ห้า เดือนได้นะครับอืม
อืม
แต่ยาก
ยากยากมากครับ
ยากครับยากใช่ครับก็
ใช่
ก็คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าที่มันยากเพราะมันมีเหตุผลของมันอยู่เพราะว่าเราอะอยากจะแบบ
ใช่
เค้นมากๆเลยหมายถึงว่าแบบให้คนที่มาเรียนหลักสูตร Resident ของ Skin นะครับได้ความรู้แบบ จบออกไปแล้วแบบสามารถดูแลคนไข้ได้แบบไม่มีข้อสงสัยอะไรอีกต่อไปเลยก็คือจะต้องแบบมีความรู้ที่แน่นดี
แน่นเอียด
ระดับยีน
เยี่ยมระดับแบบ
ขึ้นไปจนถึงผิวหนังข้างบน
ไปถึงโมเลกุลและยีน
ใช่เพราะว่าอืม
แต่ว่าถ้าผ่านไปได้นี่คิดว่าความรู้ก้าวกระโดดมากๆนะ
ใช่ไหมเออ
ใช่เหมือนกลืนหนังสือ
ใช่
ใช่ไหม
ไปทั้งสองเล่มที่เราเรียนกัน
ใช่ก็คือแบบจัดเต็มมากนะครับแล้วไม่ใช่แค่
ครับ ครับผม
เอ็ม ซี คิว นะ พอเราว่าเราตอนที่เราจะจบอะเดน
ขึ้นเดนสี่
ครับ
สี่เราก็ต้องสอบอะไรอีกบ้างนะเออ
ของเดนสี่อ๋อใช่
ให้กล้าดีกว่าเพิ่งจบ
ก็จะมี
เออ
ASCII นะครับ
อืม
แล้วก็มีเรื่องของการทำ ทู คิว question ก็คืออย่างเช่นให้รูปผื่นมาตอบว่าเป็นอะไรสาเหตุจากอะไรอย่างนี้
อืม อืม
นะครับ หรือว่ามีการดู pathohistology นะครับประมาณนี้ครับผม
อืม เออแล้วก็ก็คือจะเป็นในเชิงปฏิบัติมากขึ้นเพื่อเพราะว่าเราจะจบเป็นหมอผิวหนังแล้วเนาะเขาก็จะอยากรู้ว่าเออเราแบบทำได้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ยตรวจคนไข้ได้จริงไหม
ใช่เป็นทางปฏิบัติ ใช่เป็นข้อสอบค่อนข้าง practical แหละที่เตรียมพร้อมที่จะกลับไปรักษาคนไข้จริงๆนะครับอืม
practical point ถูกต้อง ใช่ครับการมาเรียนหลักสูตรนี้เป็นไงได้ฝึก skill การแก้
คือฝึก skill มากแล้วก็ทำให้ไม่ใช่ว่าแค่ว่าเรามี
อืม
complication หรือว่าผิวหนังแบบเคสอะไรที่มีปัญหาอย่างเดียวนะครับ
อืม อืม
มันทำให้การดูแลการทำงานในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีมุมมองที่กว้างมากขึ้น
อืม
เพราะว่าเรามีความรู้ที่เยอะมากขึ้นนะครับส่วนตัวเนี่ยทำงานผิวหนังมาในทุกๆ
อา อืม
aspect ของการเป็นหมอแล้วไม่ว่าจะเป็นแพทย์ทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ประจำบ้าน รวมทั้งเป็นแพทย์เฉพาะทางผิวหนัง
อืม
แล้วก็เป็นตัจจะศัลยแพทย์คือปัจจุบันนะครับรู้สึกว่า
อืม
สิ่งหนึ่งที่เรามีแน่ๆนะในการเป็นหมอก็คือความตั้งใจในการรักษาคนไข้ แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปในในการทำงานของเราคือความรู้ที่เยอะขึ้น
เออ
อืม
สิ่งนี้มันทำให้เราดูแลคนไข้ได้ดีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เวลาที่มาเรียนที่รามาเนี่ยอย่างที่ได้บอกไปว่าเราได้เรียนในการแก้
อืม
complication
อืม
ทำให้เรารู้ว่าหัตถการอะไรเป็นสิ่งที่ปลอดภัยกับคนไข้
อืม
อะไรที่ดีอะไรที่เสี่ยงอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่รู้สึกว่ามันทำให้การทำงานของเราเนี่ยมันค่อนข้างมั่นคง
อืม
แล้วก็เหมือนมีความมั่นใจในการทำหัตถการมากขึ้น
เออ อืมอ่าไหนๆพูดถึงเรื่องทำหัตถการเนี่ยมาเรียนเกี่ยวกับอ่าในในรามาเราจะเป็นขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็น
อืม
อืม
sub specialty derm sur เนี่ยจะมี special clinic ค่อนข้างเยอะมากๆเลยซึ่งไม่ได้วนแต่แค่ตอนเป็น fellow derm sur นะตอนเป็น resident ก็ได้วนด้วย
ได้วนเหมือนกันได้
วน
เหมือนกัน
ได้วนครบ
วน
ถูกไหม
เลยใช่
ด้วยกัน
เออใช่
วนด้วยกัน
<laughs> วนด้วยกัน
วนด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าถ้ามาเรียนที่รามานะครับก็คือจะ
ใช่ครับ อืม
ได้ฝึก skill ไปด้วย แม้กระทั่งตอนเป็น Resident ก็ได้ฝึกทำหัตถการด้วย
ถูกต้องครับ
นะครับ มีทำพวกเลเซอร์ไปวนอะไรบ้างนะไหนตอนเป็น
เลเซอร์
dent วนอะไรบ้างอืม
ก็มีทั้งวนเลเซอร์อย่างเช่นวน
เออ
pigment ใช่ไหมครับเลเซอร์ pigment ใช่ไหมครับหรือว่าการทำหัตถการต่างๆเช่นผ่าตัดผิวหนังผ่าตัดเอาชิ้นเนื้อไปตรวจดู
อืม อืม อืม
คลินิกเล็บได้ทำเป็นหัตถการในการช่วยกันผ่าเล็บใช่ไหมครับหรือว่าการพวกคลินิกคลินิก
เออ
sclerotherapy การฉีดพวกเส้นเลือดที่มันโป่งพองนะครับที่ขา
อืม อืม ใช่
ก็ได้เห็นครบครับคิดว่าครบเลย
ครบหมดเลยนะครับเพราะว่าเราจัดตารางให้
จุใจเลย
Resident เนี่ยได้มีโอกาสได้ไปดูแบบค่อนข้างครบนะครับเลเซอร์ทุกคลินิก
ใช่ครับ
vascular pigment อะไรพวกนี้ ซี โอ ทู เต็มไปหมดเลย
อืม
นะครับแล้วก็ได้ได้ได้ฝึกทำด้วย แล้วก็มีจัดพวกเวิร์กช็อปอะไรอย่างงี้ด้วยเรื่อยๆเนาะถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับอืม
อ่าก็ได้ฝึกจบไปก็สามารถทำหัตถการที่เป็นเกี่ยวกับพวก cosmetic หรือว่าหัตถการที่เป็น procedural dermatology ที่จำเป็นสำหรับการรักษาก็สามารถทำได้นะครับ
ถูกต้องครับถ้าจบ Resident ก็คือมีความมั่นใจในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าอยากมั่นใจเพิ่มขึ้นก็ต้อง
เออ เออ ต้องมาเรียน
มาเรียน derm sur นะครับ
ต่อ
derm cer นะครับก็คือ Fellow Derm Cer หลักสูตรหนึ่งปี
ขายของอีกแล้ว tie-in เยอะมาก
tie-in เยอะมากนะครับ แล้วตอนอ่าเราพอมาเรียน Fellow Derm Cer เรารู้สึกว่าหัตถการอะไรที่แบบจบออกไปแล้วแบบรู้สึกทำได้แบบเยอะขึ้นกว่าตอนเป็น Resident
จริงๆอ่ะเยอะขึ้นทุกอย่างทุก
อืม
อืม
หัตถการที่ที่ได้มาเรียนนะครับ
อืม
อันเด่นๆของรามาแบบมันเด่นแทบทุกด้านเลยอะ
อืม
รวมทั้งไม่ว่าจะเป็นผ่าตัดผิวหนังรู้สึกว่าการผ่าตัดมะเร็งผิวหนังนะครับเราได้ฝึกตกแต่งแล้วก็เสริมสร้างนะครับในการที่จะ
อืม อืม
reconstruction ผิวหน้าคนไข้ให้กลับมาเป็นปกติที่สุดไม่มีการผิดรูปของอวัยวะ ไม่ใช่แบบผ่าตัดและจมูกดึงรั้งตาปลิ้นอะไรเงี้ยรามาเราสอนตั้งแต่ผ่าตัดออกรวมทั้งซ่อมแซมนะครับรวมทั้งจุดเด่นของรามานอกจากหัตถการที่กาได้บอกไปอ่ะก็
อืม เออ อืม
ครับ
คือการดูแลเคส complication ของฟิลเลอร์
อ่า
แล้ว
อืม
ใช่
ก็สารเติมเต็มชนิดอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นซิลิโคนหรืออะไรก็ตาม
เออ
ครับ
แต่
อืม
นะครับผมก็สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างเด่นของเรานะครับผมก็ก็คิดว่าอันนี้เป็นเป็นจุดเด่น
อืม อืมได้อืม
แล้วก็ได้ได้ฝึกนี่ด้วยอัลตราซาวด์ด้วย
อา
อ่าใช่เดี๋ยวนี้
เออ
ใช่ขายของอีกแล้วขายของอีกแล้ว
กำลังมากำลังมา
เพราะปัจจุบันแบบว่า
เออ
imaging อัลตราซาวด์มีผลค่อนข้างเยอะเลย
อืม อืม
ครับ
อะการที่เราได้ฝึกอัลตราซาวด์จากเคสจริงๆรวมทั้งสารที่แบบมากมายที่เขาส่งมาให้เราดูที่รามาเพราะเป็นศูนย์ในการรับ
ใช่ อืม อืม
refer เนี่ย
ใช่
แบบเหมือนเพิ่มประสบการณ์ด้านนี้ซึ่งคิดว่าถ้าไปทำงานที่อื่นๆก็อาจจะค่อนข้างยากที่จะที่จะได้ได้ดูเคสเหล่านี้
อืม จริงมา train ที่รามาเป็นไงบ้าง work life balance เป็นไงบ้าง
จริงๆ work life balance ก็ค่อนข้างดีนะครับอาจจะมีแบบแน่นอนนะแบบว่า
อืม อืม
training อ่ะมันจะมีช่วงหนักบ้างแต่
อืม
อืม
ว่าโดยรวมส่วนใหญ่เนี่ยคิดว่าก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมก็กิจกรรมการเรียนค่อนข้างครบนะครับแล้วก็การพักผ่อนอะไรเงี้ยครับก็ทำได้เต็มที่
อืม เอออันนี้คือของหลักสูตร Fellow เนาะอ่าแล้วถ้าถ้า
ใช่เป็น Fellow Derm Sur
Resident ที่นี่ล่ะเป็นไงบ้าง
ดีครับ work life balance นี่ดีมากๆนะครับคืออย่างเท่าที่แน่นอนคือของ
อืม
skin ไม่มีเวรข้ามคืนถูกไหมครับ
อืมอืม
โดยส่วนใหญ่เนาะเสาร์อาทิตย์ถ้าไม่ได้
อืม
round ward ก็ได้พักผ่อนเพราะฉะนั้นแล้วผมว่า
อืม
work life balance เนี่ยเรามีเวลาที่จะไปทำอย่างอื่นนอกจากเรียนอย่างเดียวได้ค่อนข้างเยอะแต่อย่างที่ไตเติ้ลบอกครับก็มีช่วงที่สบายช่วงที่เครียดก็มีอย่างเช่นช่วงสอบ
อืม อืม เออ
ใช่ไหมครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยดีมากครับดีมาก
มีบ้าง เออ ทำไมถึงอยากให้คนรุ่นใหม่มาเรียนเพราะว่าอะไร
เพราะจริงๆคือทุกวันนี้เนี่ยคุณหมออาจจะ
อืม อืม
เน้นไปทางด้านความงาม ตอนนี้คลินิกความงามค่อนข้างเยอะ
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วโรคผิวหนังของเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความงามอย่างเดียวใช่ไหมครับ
อืม
มีโรคทั้งโรคสะเก็ดเงิน โรคตุ่มน้ำพองผื่นแพ้ยา
อืม
หรือว่า even โรคมะเร็งผิวหนัง
อืม
ฉะนั้นการที่มาเรียน residency เนี่ยเราจะได้ เรียนเป็น in depth มากกว่านะครับ สามารถที่จะกลับไปรักษาคนไข้ได้ เพราะจริงๆแล้ว demand ในการรักษาคนไข้โรคผิวหนังจริงๆเยอะมากนะครับ
อา
ซึ่งถ้าเราเรียน residency เนี่ยเราก็มีความมั่นใจความรู้ที่จะกลับไปรักษาคนไข้ในกลุ่มนี้ได้ดีขึ้น
อืม อา
นะครับอืม
อืมของไตเติ้ลล่ะครับอืม
อ๋อของต้นก็แนะนำนะครับถ้าเกิดว่าเรามีความตั้งใจ
อืม
ในใจเราอยากจะเป็นหมอผิวหนังนะครับแนะนำว่าการที่เรามาเรียนหลักสูตร residency เนี่ย
อืม
แน่นอนเราได้ได้ได้เพิ่มพูนความรู้เราในทุกๆ aspect ของการเป็นหมอผิวหนังนะครับแต่ว่าปัจจุบันคนเขามองว่าแบบ
อืม
<tsk> ยากไม่ต้องสมัครเนี้ยจริงๆในฐานะของคนที่แบบพยายามมาเหมือนกันนะกว่าจะได้เรียนมันก็ไม่ได้ง่ายนะ
อืม อืม
รู้สึกว่ามันไม่ได้ง่ายแต่มันไม่ได้ยากเกินความตั้งใจจริงๆ
ใช่
ใช่
มันสามารถที่จะได้เรียนถ้าเกิดว่าเรามีความพยายามและความตั้งใจจริงๆนะครับ
อืม
อืม
อ่าก็คือเนี่ยแหละครับก็คืออยากจะฝากทุกคนไว้นะครับว่าการเป็นหมอผิวหนังกว่าจะเป็นหมอผิวหนังได้แต่ละคนเนาะก็กี่ปีก็ไม่รู้ไม่ไม่อยากนับแล้วนะครับก็เอาเป็นว่า
ครับ ครับ
มันก็อาจจะเป็นเส้นทางที่ยากลำบากเหมือนกันหรืออาจจะไม่ได้ยากมากนะครับแต่อยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าสมัครแล้วไม่ได้ก็อย่าเพิ่งท้อนะครับก็คือว่าต้องอดทนแล้วก็ถ้าความฝันของเราคืออยากจะเป็นสิ่งสิ่งนี้เราก็ต้องยึดมั่นแล้วก็ทำมันต่อไปนะครับอย่ายออย่ายอมแพ้นะครับพัฒนาตัวเองเรื่อยๆนะครับถ้าสมมติว่าเรายังไม่ได้เราก็ต้องไปเพิ่ม skill ไปเรียนไปทำความพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะครับมา
ครับ ใช่
elective มากขึ้นให้อาจารย์รู้จักนะครับหาทุนถ้าไม่มีทุนก็หาทุน
ครับผม
นะครับถ้าเป็น free training เราไม่สมัครเราไม่ได้เป็น research fellow ก็ยังมี track นี้
ใช่
รองรับอยู่ในหลายๆสถาบันนะครับอยากจะฝากให้ทุกคนมาเรียนเนาะเออเพราะว่าแบบทุกวันนี้พูดจริงๆว่าบางคนจบไปแล้วแล้วไม่ได้เรียนอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปทำหัตถการอะไรหลายๆอย่างเลยแล้วเกิด
ครับผม ใช่ครับ
complication ด้วยความที่ความรู้ basic skin ของเราเนี่ยยังไม่แน่นเราไม่ไม่ได้ act detect โรคบางอย่างไม่ได้แล้วเราไปทำหัตถการบางอย่างในคนไข้กลุ่มนั้นๆเราทำให้เกิด
ใช่
complication เนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อันตรายนะครับ
อืม
ดังนั้นแล้วทุกคนก็คือถ้าได้มาเรียนได้มีโอกาสนะครับสมัครเรียนผิวหนังนะไม่ว่าจะหลักสูตรไหนก็ตามนะครับ เอ็ม เอส Diploma หรือว่า Residency นะครับแล้วก็มาเรียนต่อยอดแพทย์ประจำบ้านหลายๆแพทย์ประจำบ้านต่อยอดหลายๆสาขาไม่ไม่ใช่แค่
อืม
Dermatosurgery แต่มีด้านอื่นๆอีกด้วยนะครับก็คุณหมอสามารถลงลึก in detail ไปได้อีกนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ Special Guest ของเราอาจารย์ทั้งสองท่านเลยนะครับที่
ขอบคุณมากครับที่เชิญมาครับผม
ชีวิตก็ผ่านประสบการณ์อะไรกันมามากทั้งสามคนนะครับโอเคนะครับก็ถือว่าเรียกได้คนที่ถูกคนละมาแชร์ประสบการณ์ในวันนี้นะครับ
<laughs> ครับผม ยินดีมากๆครับ
โอเควันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอบคุณทางทีมงานด้วยนะครับที่ช่วยในวันนี้นะครับแล้วก็วันนี้ขอสวัสดีและลาไปก่อนนะครับติดตามคลิปอื่นๆของ
ครับ
Derma Digest by Ramadermatology ในอนาคตนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ บ๊ายบาย